สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่วิดีโอสาธิตการใช้ระบบบริการการศึกษาค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ พี่จะมาแนะนำในส่วนของผลการศึกษานะคะ แล้วก็ตรวจสอบจบค่ะ เราไปดูผลการศึกษากันก่อนเนาะ ผลการศึกษาเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้นะคะ จากเมนูทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ผลการศึกษาเนี่ย มันจะบอกเป็นรายภาคเนาะว่าแต่ละเทอมเนี่ยเราลงวิชาอะไรไปบ้าง แล้วได้เกรดอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของเมนู ผลการศึกษานะคะ มันจะมี โปรแกรม ทดสอบเกรดนะคะ ให้น้องๆสามารถทดสอบเกรดได้นะคะสำหรับเทอมปัจจุบันเท่านั้นนะคะ เทอม เทอมที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ เพราะว่าระบบมองว่ามันมีเกรดออกไปแล้ว ระบบก็จะไม่คำนวณให้นะคะ ก็กดลงไปเลยตรงคำว่าโปรแกรมทดสอบเกรดค่ะ พอกดเข้ามานะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นตารางบอกเลยว่าเราลงวิชาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตรงด้านท้ายของวิชาค่ะ มันจะเป็นช่องเกรด แล้วก็จะมี ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีลูกศรชี้ลงค่ะ ตรงนี้สามารถกดเข้าไปแล้วก็ลองกดดูได้ว่า เออ เทอมนี้เราจะได้เกรดอะไรนะคะสำหรับที่ที่เราเรียนไปเนาะ แล้วเราอยากจะรู้ว่า เออ ถ้าเราได้เกรดแบบเนี้ย ผลรวมเนี่ย จี พี เอ เนี่ย เราจะได้เท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูนะคะ หลังจากที่เราใส่ครบทุกตัวแล้วนะคะ ให้เรากด submit ค่ะ อ่า ระบบจะคำนวณมาให้เลยนะคะว่า จี พี เอ เราจะได้เท่าไหร่ กับอีกแบบหนึ่งก็คือ การใส่เป้าหมาย เป็น จี พี เอ นะคะ ก็คือเกรดเฉลี่ยรวมด้านล่างนะคะ เราลองใส่แบบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เลย ระบบก็จะบอกแค่ว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะคะ อันเนี้ยมันก็มีประโยชน์สำหรับเวลาที่เราแบบปีสามปีสี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกรดเราอาจจะแบบเฉียดวิทยาทานหรือ หรือว่าเกรดเราต่ำมากๆอย่างเงี้ย เราก็ลองมาคำนวณตรงนี้ดูว่าถ้าเราจะได้แบบ สองจุดห้า สองจุดสาม อะไรเงี้ย เทอมเนี้ยเราจะสามารถทำได้ไหม แล้วมันเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ลองมาใช้เมนูนี้คำนวณดูนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของเมนูตรวจสอบจบค่ะ ตรวจสอบจบเนี่ยน้องๆสามารถกดได้จากเมนูทางด้านซ้ายมืออีกแล้วนะคะ กดเข้าไปมันจะอยู่ใต้คำว่าผลการศึกษาเลย พอกดเข้าไปปั๊บหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ในส่วนด้านบนเนาะมันจะมีคำว่าโปรดเลือกนะคะ แล้วจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมมีลูกศรชี้ลงค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นการแสดงข้อมูลเรียกว่าสามแบบ แบบที่หนึ่งทั้งหลักสูตรค่ะ พอเรากดเข้าไปนะคะ ด้านใน ระบบนะคะก็จะโชว์มาเลยว่าทั้งหลักสูตรของเราเนี่ยมีวิชาอะไรลงทะเบียนวิชาอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ในเทอมไหนระบบจะบอกรายละเอียดทั้งหมดค่ะ เรามาเริ่มต้นดูกันไล่ไปจากด้านบนเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยโครงสร้างหลักสูตรของอะไร วิศวกรรมไฟฟ้าและพลังงานนะคะ หน่วยกิตรวมทั้งหลักสูตรนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วยกิต คือหน่วยกิตทั้งหมดที่เราจะต้องเรียนนะคะ แล้วก็ ใน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วยกิตนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ด้านล่างมาดูกันดีกว่าค่ะ ด้านล่างนะคะจะเป็นหัวเขาเรียกว่าหัวหมวดวิชาเนาะ มันจะแสดงเป็นแถบสีเหลืองนะคะ ด้านในนะคะที่เป็นตัวสีเทานะคะ จะเป็นการระบุ ในส่วนของรายวิชานะคะ ว่าแต่ละหมวดเนี่ยเราจะต้องเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะ ในส่วนด้านขวาค่ะ มินิมัมนะคะ ตรงนี้จะบอกเลยว่าในกลุ่มวิชาทักษะ ภาษาทักษะการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องเรียนนะคะ ขั้นต่ำคือ สิบห้า เครดิต สิบห้า เครดิตนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย ห้า วิชาค่ะ ก็จะมีวิชา จี อี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ จี อี ศูนย์ศูนย์สอง จี ศูนย์ศูนย์สาม จี ศูนย์ศูนย์สี่ และ จี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ตรงนี้ก็คือตรงด้านหลังเนี่ยก็คือว่างโล่งทั้งหมดนะคะ เป็นแดดแดดแดดอย่างเงี้ย นั่นแปลว่าเรายังไม่มีการลงเรียนเลยนะคะ แล้วก็ในกลุ่มวิชาถัดไปเช่นกันค่ะ อย่างอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ กลุ่มวิชาธุรกิจและการประกอบการ จี อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ เราก็ยังไม่มีการเรียนเหมือนกันนะคะ สังเกตว่า มินิมัมจะบอกอยู่ที่ สาม เครดิตค่ะ Pass อยู่ที่ ศูนย์ นะคะ ก็คือยังไม่มีการผ่านเลยแม้แต่วิชาเดียวนะคะ ตรงนี้ค่ะน่าสนใจทีเดียวเชียว หมวดวิชาศึกษาทั่วไปเลือกนะคะ หมวดวิชาศึกษาทั่วไปเลือกเนี่ย มันมีวิชาเยอะมากนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถเลือกเรียนได้นะคะ จากรายวิชาที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ เราเรียนอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีเปิดในแต่ละภาคนะคะ ให้ได้ครบ เก้า หน่วยกิตค่ะ เพราะมินิมัมเขาบอกว่า เก้า หน่วยกิตนะคะ เท่ากับว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนในส่วนของวิชา Gen เอ็ด เลือกหรือว่าศึกษาทั่วไปเลือกเนี่ยแค่ สาม รายวิชาค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละหลักสูตรค่ะว่ากำหนดหน่วยกิตขั้นต่ำของแต่ละหมวดไว้ว่าอย่างไรนะคะ ให้เราเรียนตามที่หลักสูตรกำหนดเท่านั้นนะคะ ด้านล่างจะเป็นวิชาเอกแล้วนะคะ ในส่วนของวิชาเฉพาะค่ะ นั่นคือวิชาแกนนะคะ วิชาแกน วิชาเอกบังคับ แล้วก็เอกเลือกเนี่ย เราต้องดูว่าหน่วยกิตขั้นต่ำเนี่ยเขากำหนดไว้ที่เท่าไหร่อ่ะในในส่วนของหมวดวิชาเฉพาะนะคะ กำหนดไว้ว่านักศึกษาจะต้องผ่านทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า หน่วยกิต หนึ่งร้อยห้า หน่วยกิตเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยวิชาแกน สามสิบห้า หน่วยกิตนะคะ กลุ่มเอกบังคับ ห้าสิบแปด หน่วยกิตค่ะ แล้วก็กลุ่มเอกเลือกอีก สิบสอง หน่วยกิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนให้สูตรเนี้ยกำหนดนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเรียนไม่ครบหน่วยกิตค่ะ ระบบตรงนี้ก็จะขึ้น fail นะคะ จะไม่เป็น pass ให้น้องๆเห็น อ่ะและบางคนเนาะ จะสงสัยว่าเอ่อด้านล่างสุดค่ะ การวัดมาตรฐานความรู้ Exit Exam ต้องสอบไหม ในเมื่อหน่วยกิตเป็นศูนย์ การวัดสอบวัดมาตรฐานความรู้ Exit Exam ค่ะ เป็นการสอบวัดมาตรฐานที่นักศึกษาทุกคน จะต้องสอบนะคะ และจะต้องผ่าน จะมีอยู่ สาม รายวิชาค่ะ ก็จะเป็น Exit ศูนย์หนึ่ง Exit ศูนย์สอง และ Exit ศูนย์สาม นะคะ จะเป็นการวัดมาตรฐานอยู่ สาม ด้าน ก็จะเป็นด้านภาษาอังกฤษค่ะ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และด้านบริหารธุรกิจนะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องสอบ สาม ตัวนี้ให้ผ่านเพื่อที่จะได้สำเร็จการศึกษาได้ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในส่วนของผลการตรวจสอบกิจกรรมค่ะ การตรวจสอบกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมาจากชั่วโมงกิจกรรมที่น้องๆได้เข้าร่วมกับการจัดกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆ หรือจากคณะต่างๆนะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการบันทึกกิจกรรมเข้าไปแล้วครบตามจำนวนกิจกรรมที่แต่ละหลักสูตรกำหนด ซึ่งโครงสร้างกิจกรรมแต่ละหลักสูตรเนี่ยน้องๆสามารถสอบถามได้นะคะ ที่กองกิจกรรมนักศึกษาค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บกิจกรรมครบเนี่ย ระบบก็จะคำนวณให้นะคะ แล้วก็ จะขึ้นเป็น pass ให้เราเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตรงนี้ pass ครบทั้งสี่ สี่อันนะคะ ก็จะมีตัวบนนะคะ ผลการตรวจสอบ ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ จี พี เอ ค่ะ แล้วก็ผลการตรวจสอบกิจกรรม ถ้าเมื่อไหร่ที่ตรงนี้มัน pass ทั้งหมดเนาะ นั่นแปลว่าน้องๆสำเร็จการศึกษานะคะ ถ้าเกิดว่าติดตัวใดตัวหนึ่งที่ยังขึ้น fail อยู่ นั่นแปลว่ามันอาจจะมีบางตัวหรือว่าบางส่วนที่ยังไม่ผ่านนะคะ ให้น้องๆตรวจสอบ แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจตรงไหนหรือสงสัยอะไรนะคะ น้องๆสามารถสอบถามมาได้ที่สำนักทะเบียนนะคะ ทางช่องทาง เอ่อ Facebook Fanpage นะคะ ของสำนักทะเบียนได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสองเมนูนะคะที่ น่าจะมีประโยชน์กับน้องๆมากเลยแหละว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะตรวจสอบอะไรแล้วก็อยากรู้อะไรเนาะในส่วนของหลักสูตรของตัวเอง หรือว่าวิชาที่เราจะเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยให้น้องๆลองดูจากตรงนี้ มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เราเนี่ยจบการศึกษาได้ตามแผนที่เราวางไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ